สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเฟรม
เฟรม
ฟางนะคะ
วันนี้นะครับเราจะมากินส้มตำคอหมูย่างกันนะครับ กิน แบบนี้ นี่ ปัง
แบบ
โอ้โห แบบมันกรึบ อร่อย เราเอาคอหมูย่างมาใส่แบบนี้
น้ำจิ้ม
ม้วน
นี่
ลองทำด้วยสิฟัง
นี่ครับ อร่อย
ครับมาก
นี่ครับ แดงสีเลย
มา
เราน้ำก่อนนะคะ
ครับนี่ยังใหญ่
เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เฟรมฟางโฟมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย